สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องของดนตรีในชีวิตประจำวันกัน เรามาดูกันซิว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีดนตรีเข้ามาเกี่ยวข้องยังไงบ้างนะคะ การฟังเพลงจะช่วยลดความกังวล ความคลายเครียด เสียงดนตรีเนี่ยก็จะทำให้เราเกิดความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ยังเป็นเพื่อนเราในเวลาเหงาได้ด้วย แถมยังสร้างสีสันในโอกาสพิเศษให้กับเด็กๆด้วยใช่ไหมคะ โอกาสพิเศษก็คืองานรื่นเริงนะคะ ดนตรีในงานรื่นเริงที่ใกล้ตัวกับเด็กๆเลยเนี่ยก็มีงานเลี้ยงปีใหม่ในโรงเรียน งานกีฬาสี แล้วก็งานวันเด็ก ใช่ไหมคะ อย่างโรงเรียนของเราเนี่ย เวลามีงานกีฬาสีก็จะมีวงดุริยางค์นะคะบรรเลงเปิดงานต้อนรับประธานในพิธี นอกจากนั้นเวลามีการแข่งกีฬาก็มีกองเชียร์ซึ่งต้องใช้เสียงเพลงนะคะเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาแล้วก็สร้างความสนุกสนานในงานกีฬาสีด้วย นอกเหนือจากนั้นนะคะบางโรงเรียนก็ยังมีการจัดการประกวดวงดนตรีในโรงเรียน เพื่อสร้างศักยภาพของเด็กๆ เป็นเวทีให้เด็กๆได้แสดงความสามารถของตัวเอง นอกจากงานที่นักเรียนเห็นในโรงเรียนแล้วนะคะ ก็ยังมีงานภายนอก เช่นงานเต้นรำ คอนเสิร์ต หรือว่าเทศกาลดนตรี อันนี้คือบรรยากาศของงานเต้นรำซึ่งขาดเสียงดนตรีไปไม่ได้เลยนะคะ เสียงดนตรีถือว่าเป็นหลักสำคัญในงานเต้นรำนะคะ รวมไปถึงคอนเสิร์ตด้วย เด็กๆบางคนอาจจะเคยได้ร่วมบรรยากาศงานคอนเสิร์ตนะคะ ก็จะมีเสียงดนตรีสนุกสนาน และอีกวันหนึ่งที่สำคัญกับเด็กๆเลยก็คือ งานฉลองวันคล้ายวันเกิดนะคะ ซึ่งเป็นงานเลี้ยงสังสรรค์ที่มีการเปิดเพลงเต้นรำสร้างความคึกคืนสนุกสนาน แล้วก็มีการร้องเพลงอวยพรเจ้าของวันเกิดด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆหลายๆคนน่าจะร้องเป็นอยู่แล้ว นอกจากนี้นะคะ ดนตรีก็ยังมีส่วนสำคัญในการฉลองวันสำคัญของชาติ เพราะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยจะมีการจัดพิธีการที่มีดนตรีเข้าไปเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะพิธีกรรมทางศาสนา จะมีวงปี่พาทย์บรรเลงในพิธี สำหรับเพลงที่ใช้บรรเลงในพระราชพิธีก็คือเพลงหน้าพาทย์และเพลงเรื่อง ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับพระราชพิธีที่กระทำอยู่ในเวลานั้น ดนตรีก็เลยมีความสำคัญที่จะทำให้พระราชพิธีมีความสมบูรณ์ เห็นไหมคะว่า ดนตรีเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเด็กๆตลอดเวลาเลย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ